ก็ผมชื่อการันนะครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับผม ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ SCG ครับ เป็นProduct Developer เป็นด้านดิจิทัลครับผม ของ Digital Office ของทาง SCG เอง จะบอกว่ามันเป็น start to end process เลยแล้วกันครับผมก็คือตั้งแต่เราหาของ source ของว่าเทคโนโลยีไหนเหมาะกับเทคโนโลยีปัจจุบันของประเทศไทย อันไหนเหมาะมากที่สุด เราก็หาซอสมารวมถึงการ testing ต่างๆ แล้วก็เป็นในฝั่งของ lead ด้วยเหมือนกัน ในฝั่งของ lead ก็จะเป็นในเรื่องของ development ว่า แพลตฟอร์มแบบไหนที่เหมาะกับประเทศไทยบ้าง เราก็มีการดีไซน์ product form เราก็ส่งไปให้ทางทีม development แล้วเราก็ lead ว่าทุกอย่างเป็นตรงไปตาม timeline ของลูกค้าหรือเปล่า รวมถึงไปดู requirement ของลูกค้าด้วยว่าตรงกับสิ่งที่เราทำตอนนี้อยู่ด้วยไหมครับผมใช่ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนจบม.6 เนี่ยทุกคนก็ถามปกติว่าแบบเราอยากเป็นอะไร อยากไปเรียนต่ออะไร จบม.6 ยังไม่รู้เลยว่า <laughs> อยากจะเป็นอะไร อยากจะเรียนอะไร จริง ๆ พ่อแนะนำที่นี่ แต่เราก็มีการสัมภาษณ์ที่อื่นไว้แบบด้วยยุคประมาณแบบ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบครูหรือโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาอยากจะให้เด็กที่จบมาเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยรัฐบาล เราก็มีการไปสัมภาษณ์อะไรเฮ้ยแบบมอนี้ดังว่ะไปสัมภาษณ์มา แต่ถามว่าได้ไหมเราก็ได้มาประมาณ 3-4 แต่แบบพอเข้าไปเนี่ย เราเห็นว่าแบบเราไม่ได้ชอบเทคโนโลยี แต่ว่าแบบเราเห็นว่าอนาคตเนี่ย มันไปทางด้านนั้นอยู่ เราก็เลยแบบจับว่าแบบโลกมันไปทางด้านไหนเราไปหาในสิ่งนั้นว่าแบบมันมีอะไรที่เราชอบ หรือว่าเรามี passion ทางด้านนั้นหรือเปล่า เราก็มีการไปสัมภาษณ์ไปอะไรพวกนี้มา แล้วเราก็ติดแล้วเราก็ได้เจอมา รุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยนั้นด้วยเหมือนกันแต่เห็นว่าแบบเขานั่งเรียนเขียนโค้ดอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบเฮ้ยเราไม่อยากนั่งเขียนโค้ดตลอดอะไรเงี้ย สำหรับอนาคตของเราเราไม่ได้มองภาพไว้นั้น เราก็เลยแบบพ่อก็แนะนำมาว่าเฮ้ยมันมี IoT นะแล้วมันมีศรีปทุมที่มันแบบดังอยู่เรื่องพวกนี้ ต้องบอกว่าตอนนั้นอ่ะพ่อบังคับให้ มาดูที่นี่ก่อนด้วยว่าแบบมันเป็นยังไงเฮ้ยเขามีด้าน IoT มันน่าสนใจนะ แล้วเราก็อ่ะมาก็ได้มาสัมภาษณ์ เราก็เรียนประมาณ ซัมเมอร์ประมาณ 3 เดือน แล้วเราก็ได้เห็นได้จับ ฮาร์ดแวร์ จากที่แบบเราไม่รู้เรื่อง coding อะไรมาเลย เรามาจับฮาร์ดแวร์แล้วเราก็ได้มาเขียนว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบสนุกสำหรับเรามันมีของเล่นให้เล่น อะไรเงี้ยเหมือนเด็กเจอของเล่นอย่างเงี้ย สภาพแวดล้อมค่อนข้างดีครับ อันนี้อาจารย์เขาจะเอาสิ่งใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่เป็นเทรนด์อยู่ในตลาดเนี่ยมาให้เราจับลองจับเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีรุ่นพี่ที่ตั้งแต่มาปีแรกเนี่ยเขาก็มาสอนเราด้วยเหมือนกัน เขาก็ทำแบบพร้อมกันมีโปรเจกต์ใหญ่มีหลากหลายวิชาตั้งแต่จับตั้งแต่ดีไซน์ออกแบบ UX UI ทำ front end back end จับฮาร์ดแวร์ หลากหลายวิชาเอามารวมกันเป็นโปรเจกต์หนึ่งให้เราได้แบบเห็นภาพตั้งแต่แรกยันจบ process ของการทำงานทำให้เราออกไปทำงานครับเราเห็นภาพทั้งหมดเพื่อนสังคมต้องบอกว่าที่นี่มันค่อนข้างดีเราได้เจอคน หลากหลายรูปแบบแล้วก็ได้เจอเพื่อนต่างคณะค่อนข้างเยอะทำให้เราได้แบบเก่งขึ้นแล้วก็ตอนอยู่โรงเรียนผมก็แบบไม่ได้แบบ open ขนาดนั้นไม่ได้เจอคน เยอะขนาดนี้การที่แบบมาเปิดโลกแบบนี้ผมก็คิดว่าสนุกแล้วก็การที่แบบเรามีการแข่งสตาร์ทอัพด้วยเราไปเจอเพื่อนต่างมหาลัยด้วยก็ค่อนข้างที่จะเปิดโลกพอสมควรครับทำให้แบบเวลาทำงานเนี่ยเราก็ เหมือนกับแบบเรามีประสบการณ์แล้ว การที่เราเรียนที่นี่เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องชอบโปรแกรมเมอร์ ด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีแล้วเนี่ยหรือว่าด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์พอเราได้วิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วเราต้องนั่งเขียนโค้ดแต่จริงๆเราไม่ใช่เราจบจากที่นี่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะเป็นไปเป็น Pre-sale ก็ได้ไปเป็น Lead ก็ได้เป็น Project Manager ก็ได้ที่เราสามารถแบบ มันกว้างขวางพอสมควรใช่ ระหว่างเรียนเนี่ยผมทำสตาร์ทอัพไปด้วยก็จะมีพวก เวที ช่วงนั้นมันบูมมากคำว่าสตาร์ทอัพแล้วมีแบบหลากหลายเวทีเขาเปิดไม่ว่าจะเป็นพวกแบบของรัฐบาลหรือว่าเอกชนเนี่ยเขาก็เปิดให้ นักศึกษาต้องบอกว่าการที่เป็นนักศึกษาเนี่ยได้เปรียบค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาจะมีทุนหรือว่ามีอะไรให้เราแบบสามารถที่จะเอาทุนนั้นให้เราสร้างนวัตกรรมขึ้นมาที่ไปทำให้บริษัทเหล่านั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นก็คือเราเห็นในเวทีไหนเราสมัครไปเลยแล้วก็มาบอกอาจารย์ทีหลังว่าเฮ้ยอาจารย์ครับผมสมัครนี่ไปนะ แล้วก็มีทั้งอาจารย์ก็แนะนำมาก็มีเหมือนกันใช่ครับนวัตกรรมที่เราทำเนี่ยจริงๆเราคอนเซ็ปต์มันก็มาจากตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเราเจอพวก smart farm มาเราเจอ smart industry อะไรพวกนี้ t a s i a ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เอามา match กัน ทุกอย่างตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ solution software solution แล้วก็ ไปประกบกับ pain point ของลูกค้านั่นเองก็จริงๆแล้วตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันเป็น customize ทั้งหมดก็คือเรามีระบบในฝั่งของตัว report management มี platform management ที่สามารถเอา Data พวกนี้มา analyze แล้วก็ monitor เป็น visualization ให้กับลูกค้าได้นั่นเองครับ ต้องบอกว่ามันเป็นมีอาจารย์ที่ support ใช่ครับก็มีไป อาจารย์เป็นคน ยื่นมาว่ามีทุนนี้อยู่นะ สนใจสมัครไหมคือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีใครในไอทีสาขาวิศวกรรมเท่าที่ผมเข้าใจไม่มีใครสมัครทุนนั้นเลยเป็นทุนดรสุข เป็นทุนดรสุขก็คือจะให้ได้แค่คนเดียวต่อคณะเท่านั้นแต่มันไม่ได้มันเป็นปีต่อปี ครับก็ปี2เราได้สมัครจริงๆเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มสมัครได้ปี2เป็นต้นไป ปี2ปี3ปี4เราทุกปีเนี่ยก็จะมีการสัมภาษณ์แล้วก็คัดคนหนึ่งเพื่อที่จะให้ทุนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีน้องผมก็มาเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นตั้งแต่ปี2ปี3เนาะแต่ว่าตั้งแต่สำหรับน้องๆคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีทุนให้แต่เริ่มเลยก็คือเป็นทุน ทุนตัวจริง ก็คือคุณได้ 100% แต่แรกคุณไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือมันจะเป็นกิจกรรมอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันเป็นการแบบเราได้เปิดโลกมากกว่าให้เจอกับน้องๆคณะอื่นอย่างเงี้ยก็คือเข้ามาคุณได้ทุนนี้ปุ๊บคุณก็จะ มีเพื่อนต่างคณะเยอะพอสมควรใช่ ก็ว่าได้ก็คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะจบมาเนี่ยทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพก่อนทำไมถึงเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเพราะว่าตำแหน่งในนั้นนะเขาจะไม่ fix จะบอกว่าแบบมันอาจจะงานหนักก็ได้แต่ว่าแบบเหมือนแบบเราไปสมัครแล้วมันจะมี JD มาให้ว่าคุณต้องทำนี่นะแต่การที่คุณเข้าไปในสตาร์ทอัพเนี่ย เราแทบจะต้องทำทุกอย่างเลยให้ได้ใช่ครับเหมือนกับแบบJD เนี่ยมันจะไม่ส่งผลอะไรละ เราก็จะได้แบบเหมือนเป็นโปรแกรมเมอร์เราจะต้องจับฮาร์ดแวร์ด้วยได้จับซอฟต์แวร์ด้วยไปคุยกับลูกค้าด้วยแล้วก็กลับมาก็ lead ทีมทำให้แบบ เรา มีประสบการณ์มากขึ้นเราได้จับในสิ่งที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ coding ในภาษาต่างๆหรือว่าจะเป็น ในการแก้ปัญหาหน้างานอย่างเงี้ยที่ว่าแบบมันส่งผลแล้วเรา ในอนาคตเนี่ย เราน่าจะแบบมันมีโอกาสในการที่จะแบบเราทำงานในบริษัทองค์กรใหญ่ จนถึงตอนนี้ผมได้ทำงานที่SCG ก็เป็นบริษัทที่องค์กรใหญ่แล้วก็เราได้แบบเห็นว่าแบบ องค์กรใหญ่ของไทยเนี่ย ในระดับมหาชนเนี่ยเขาทำงานกันยังไง ผมคิดว่าการที่ด้วยความที่แบบเรามาการที่มาเรียนในวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบคุณต้องมานั่งเขียนโปรแกรมอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าถ้าให้นิยามวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมที่นี่เนี่ยผมจะคิดว่าเป็น innovation creator มากกว่า ก็คือมันเป็นในเรื่องของนวัตกรรมคุณไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดหรือเขียนอะไรแต่ว่าคุณสามารถ create เป็น innovation เป็นนวัตกรรมขึ้นมาเราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้นั่นเองครับ ถ้าให้บอกถึงน้องๆก็จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวในเรื่องของโค้ดเพราะผมเข้าใจว่าในการที่แบบเราเข้ามาเนี่ย ตอนผมเข้ามาก็เหมือนกันไม่รู้เลยว่าภาษา C คืออะไร พอมาจับมาลอง เราอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียนไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจเราก็เรียนรู้ไปแล้วก็เราก็ไปหาข้างในอีกทีว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราชอบดีไซน์อย่างเดียวมันก็ มีโอกาสสำหรับเราเติบโตในทางด้านนี้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าเราต้องเขียนโค้ดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสค่อนข้างที่จะดีครับก่อนที่แบบคิดว่าอีกปี2ปีเนี่ย transformation ของบริษัทในองค์กร ใหญ่ๆหรือว่าเล็กๆในประเทศไทยเนี่ย มันก็ต้องมีการ transform แล้วก็ทั้งในและนอกประเทศอะ ทั้งโลกเลยมันจะมีการ transform เพราะฉะนั้นแบบถ้าเรามีความรู้ทางด้านนี้เอามาประกอบต่อให้เราไม่ได้ใช้เก็บไว้เป็น backlog อย่างเงี้ยครับในโอกาสเราได้ใช้แน่นอน